นะครับ จากที่เราเห็นนะครับ พระเนี่ยอาจจะดูยากเนื่องจากว่าพระเนี่ยเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ แล้วก็มีมวลสารประกอบเนี่ยเยอะมากนะครับ ดูเงานะครับ พระเนี่ยมีการหดตัวชัดเจนนะครับ นี่เป็นอีกกลุ่มเนื้อหนึ่งนะครับ นี่เป็นกลุ่มเนื้อหนึ่งนะครับ ขอบข้างอาจจะดูเรียบนะครับ แต่เรายังมองเห็นลักษณะของการบังคับพิมพ์ที่เป็นแม่พิมพ์หินอยู่นะ ครับสวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับ ผมอยู่กับแขกนะครับที่มาที่ เอส ดี สแกน นะครับ ชื่อว่าพี่ป้อมนะครับ เผอิญว่าพี่ป้อมเนี่ยนะครับ ไม่สะดวกในการเปิดเผยหน้านะครับ แล้วก็พระสมเด็จของพี่ป้อมเองเนี่ยนะครับ ตามที่เห็นในรูปนะครับ เป็นพระสมเด็จที่เนื้อนะครับ เป็นเนื้อสบู่เลือดนะครับ แล้วก็อยู่กับครอบครัวของพี่ป้อมเนี่ยกว่าร้อยปีละเหมือนกันนะครับ โดยที่มีประวัติมีความเป็นมาชัดเจนนะครับยังไงในเบื้องต้นเดี๋ยวขอสอบถามทางพี่ป้อมนิดนึงนะครับว่า พระองค์นี้เนี่ยสืบทอดกันมายังไงครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับก็เป็นพระซึ่งเอ่อ คุณตาของผมซึ่งเป็นคุณหลวง แล้วก็ได้รับจากเอ่อ ผู้ใหญ่
พระองค์นี้เนี่ยนะครับ หลวงชื่อคุณหลวงอะไรครับ
คุณหลวงเกียรติ
หลวงเกียรตินะครับ
ครับครับ
นะครับ แล้วก็มีที่มาทราบกันในตระกูลว่าได้รับจากใคร
ครับ
นะครับ ได้รับจากผู้ใดนะครับ
ก็ได้รับกับมือคุณตาตอน เอ่อตอนคุณตาเนี่ยอายุ แปดสิบแปดสิบกว่าแปดสิบสี่แปดสิบห้าแล้วตอนนั้นผมอยู่
ครับ
ประมาณชั้น มัธยม มัธยมต้นมศสองในในวัยของผมก็เรียกว่ามศ
นะครับ ครับ
ยังไม่เปลี่ยนเป็นม
ยังไม่ทันจริงพี่ป้อมเนี่ยนะเป็นเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบผมนะครับแต่ว่าห่างกันรุ่นห่างกันเยอะมาก
ครับ สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ด ปีครับ
ครับผมเป็นรุ่นร้อยหนึ่งอาจารย์เป็นรุ่น
หนึ่งร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ด
ครับ
ครับ
นะครับ ก็ได้รับจากคุณตาตั้งแต่สมัยมศสอง
มศสอง
นะครับ แล้วก็เก็บเรื่อยมานะครับ แล้วก็คราวนี้ นึกยังไงครับถึง จะเอามาตรวจครับผม
อ๋อก็พอดีติดตามคลิปของ อาจารย์มาทุกๆคลิป
ครับ
แล้วก็ เอ่อ ไม่เคยเอาไป ไปไปตรวจที่ไหนไม่เคยเอาไปโชว์ใคร
ครับ
นะก็ใช้ติดตัวมาตลอด เห็นอาจารย์มีวิธีที่จะทดสอบ
ครับ
เราก็เลยอยากเอามาให้เป็น เป็นความรู้ถ้าพระองค์นี้เนี่ย เอ่อ มีมีมวลสารอย่างไรบ้างเนี่ยก็คงอยากฟังจากอาจารย์
ครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ ในพระองค์นี้เนี่ยน่าสนใจอย่างที่บอกครับว่าทางพี่ป้อมเนี่ยได้รับจากคุณตานะครับซึ่งเป็นคุณหลวงซึ่งเป็นคุณหลวงในสมัยรัชกาลที่หก
ครับ
ด้วยนะครับ แล้วก็ พระเนี่ยคนในตระกูลก็ทราบว่าโอเค รับมาจากใครจากที่ไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีประวัติความเป็นมาที่ชัดเจน ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาชมพร้อมๆกันนะครับ พระเป็นลักษณะเนื้อผงนะครับ แล้วก็มีมวลสารของว่านสบู่เลือดนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าสีสบู่เลือดเนี่ยนะครับ เวลามาเจอกับปูนขาวเนี่ยลักษณะเนี่ยจะออกเป็นสีชมพู
อืมครับ
นะครับจะไม่ได้เป็นสีแดงนะครับ
ครับ
ยางเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าพอมาเจอปุ๊บก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มด้วยนะครับนั้นมี มีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่ น่าสนใจแล้วลองลองมาทดสอบดูว่าด้วยมาตรฐานนะครับ พี เอส ดี เอ เนี่ย ที่อยู่ในกระบวนการ ISO นะครับ ว่าพระองค์ดังกล่าวเนี่ยนะครับ จะมีคุณสมบัติต่างๆเนี่ย ตรงตามที่เราได้ทำมาตรฐานหรือไม่นะครับ อันนี้
ครับ
ก็ถือว่าต้องมาพิสูจน์กัน
ครับยินดีครับ
นะครับยังไงเดี๋ยวไปชมแล้วก็พิสูจน์ไปพร้อมกันทุกกระบวนการครับ นะครับ จากที่เราเห็นนะครับ พระเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงเนื่องจากว่าพระเนี่ยเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ แล้วก็มีมวลสารประกอบเนี่ยเยอะมากนะครับ เราเห็นได้ว่าดำๆเนี่ยนะครับ จะเป็นกลุ่มที่เป็นผงถ่านหรือผงแร่เหล็กก็ดีนะครับ พระเนี่ยนะครับลักษณะเนี่ยเป็นอู่ทองนะครับ เกศนะครับเป็นลักษณะกรวยสามเหลี่ยมจรดซุ้มนะครับ และลักษณะซุ้มนะครับเป็นลักษณะซุ้มที่ค่อนข้างสมมาตรแล้วกันนะครับ ใช้คำนี้นะว่าซุ้มค่อนข้างสมมาตร พระนะครับเป็นลักษณะอกกระบอกนะครับ เห็นไหมครับ ตรงมางี้นะครับ มีชายจีวรก็อยู่ในกลุ่มพระพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็เนื้อนะครับจะออกสีชมพูเรื่อยๆอยู่เต็มองค์เดี๋ยว เราค่อยไปดูกล้องกำลังสูงกันนะครับ และพระเนี่ยเนื่องจากว่า มีการใช้มีการใส่ตลอดนะครับ มีลักษณะความสึกและเรียบหากได้สัมผัสนะครับ จะพบว่าผิวเนี่ยค่อนข้างจะหยาบนะครับเนี่ย ผิวนะครับ จริงๆเป็นลักษณะผิวสังขยานะครับ แต่ว่าเนื้อนะครับ สัมผัสแห้งเป็นลักษณะผงเกสรนะครับ อ่าแล้วก็ ลักษณะอื่นนะครับ บางทีอาจจะดูยากนิดนึงครับเดี๋ยวผมให้ดูเงานะครับ พระเนี่ยมีการหดตัวชัดเจนนะครับ นี่เป็นอีกกลุ่มเนื้อหนึ่งนะครับ นี่เป็นกลุ่มเนื้อหนึ่งนะครับ ขอบข้างอาจจะดูเรียบนะครับ แต่เรายังมองเห็นลักษณะของการบังคับพิมพ์ที่เป็นแม่พิมพ์หินอยู่นะครับ มีร่องรอยอยู่นะครับ แต่จะไม่ได้ชัดเจนแล้วนะครับ อันนี้คือพระที่ผ่านการใส่ทุกวันด้วยนะครับ ทางพี่ป้อมนี่ใส่มากี่ปีแล้วนะครับ
โอ้ตลอดเลยครับ
ตั้งแต่ได้รับจาก
ตั้งแต่ได้รับ
ตั้งแต่มศสองนะครับ
ตั้งแต่มสองตอนนี้อายุห้าสิบแปดแล้ว
ห้าสิบแปด ตอนนั้นก็ประมาณ สิบเอ็ด ขวบ สิบสอง ขวบที่ได้รับ ก็คือใส่มาแล้ว สี่สิบ ปี โดยประมาณนะครับ แล้วก็อยู่กับคุณตามาก่อนแล้วด้วย
โอ้ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระก็คือจะเป็นลักษณะนี้ครับนะครับ แต่ว่าต้องแล้วแต่เนื้อด้วยนะครับ เราดูนะครับ คราวนี้ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า พระสมเด็จนะครับดูพิมพ์นะครับ ไม่ว่าเราคือด้วยความที่เนื้อเป็นเนื้อลักษณะนี้มวลสารเยอะนะครับแล้วก็ เป็นผงเนี่ยดูยากแต่จุดหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับคือองค์พระจะลอยอยู่เหนือซุ้มนะครับ เห็นไหมครับแม้ว่าเราดูตรงนี้จะดูไม่ค่อยชัดนะครับแต่เมื่อเรากลับ เอียงด้านข้างครับเราจะพบว่าองค์พระเนี่ยลอยอยู่เหนือซุ้มนี่คือความสูงระดับที่หนึ่งนะครับ ลำดับที่สองก็คือจะเป็นความสูงซุ้มนะครับ แล้วก็ลำดับที่สามนะครับก็จะเป็นผนังนอกซุ้มนะครับแล้วก็ค่อยมาผนังในซุ้มนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติโดยส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพิมพ์นะครับที่เป็นพิมพ์อู่ทอง ที่เป็นลักษณะกลุ่มช่างหลวงอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งคือกลุ่ม ขอบล่างฟันหนูจะอีกแบบนะครับโอเคนะครับคราวนี้ลองทดสอบนะครับ พระที่อยู่ในครอบครัวของพี่ป้อมเนี่ยนะครับ ประมาณ อยู่กันมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับดูว่าแม่เหล็กเนี่ยจะได้หรือไม่นะครับอ่าก็ทดสอบแม่เหล็กแรงสูงซึ่งอันเนี้ย ต้อง ย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าเราทำการทดสอบนะครับเก็บข้อมูลพระสมเด็จ จำนวนมากที่มีคุณสมบัติที่ ผ่านเบื้องต้นแล้วแล้วก็การทดสอบแม่เหล็กเนี่ยจนเราพบค่านะครับที่ดีที่สุดณเวลานี้นะครับที่ได้ทำมาตรฐานเนี่ยคือ สี่พันห้าร้อย เกานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราบอกแม่เหล็กต้องได้แม่เหล็กอะไรนะครับค่าเท่าไหร่อันนี้ต้องดูด้วยนะครับ เพราะมีเกณฑ์มีมาตรฐานอยู่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับล้มมาเลยนะครับนี่คือคุณสมบัติที่หนึ่งเลยนะครับ ที่เราพบในพระสมเด็จทุกองค์นะครับแล้วก็การเก็บข้อมูลเนี่ยเราเก็บพระที่บอกครับว่ามีประวัติความเป็นมานะครับมี ที่มาต่างๆนะครับที่ตรวจสอบได้เนี่ยไล่มาเรื่อยจนกระทั่งพระ ที่ได้พบเห็นนะครับก็พบว่ามีคุณสมบัตินะครับที่ประกอบด้วยแร่เหล็กอยู่นะครับแล้วก็ทดสอบด้วย แม่เหล็กแรงสูงนะครับ สี่พันห้าร้อย เกานะครับเดี๋ยวเราดูคุณสมบัติอื่นบ้างครับ นะครับเพื่อให้เป็นวิทยาทานครับนี่เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับเป็นกลุ่มเนื้อผงเกสรแล้วก็สบู่เลือดด้วยครับ ต่อไปนะครับเราจะทดสอบ density นะครับอ่าเราได้ดูกันแล้วนะครับว่า ในพระองค์นี้นะครับ พระพิมพ์ใหญ่อู่ทองนะครับเนื้อผงเกสรว่านสบู่เลือด นะครับ ที่อยู่กันมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ น้ำหนัก หกจุดสี่สอง กรัมนะครับโอเคครับเดี๋ยวดูนะครับ ความถ่วงจำเพาะเนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่เราใช้นะครับในการดู นะว่าพระเนี่ยนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงเดียวกันนะครับโดยส่วนใหญ่ค่าความถ่วงจำเพาะนะครับ จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดนะครับ การมีส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นปูนเปลือกหอยก็ดีนะครับหลายๆอย่างก็ดีครับก็จะถูกวัดเป็นมวลรวมนะครับหลายท่านบอกอะไรคือการวัดทั้งหมดทั้งองค์ก็คือตัวนี้นะครับตัว density นะครับ นะครับได้ค่านะครับ หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับก็คืออยู่ในเกณฑ์เนี่ยขอบก็คือแปดคะแนนนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า พระนะครับเราจะตัดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับทีนี้หลายคนถามว่าตัวเลขอะความแตกต่างนะบางทีมันมีเกิดขึ้นนะครับจากมวลสารที่ผสมมือด้วยหรือกรณีที่เป็นการผ่านการใช้ด้วยนะครับมีการสึก ต่างๆนานานะครับซึ่งเราจึงทำเกณฑ์ที่กว้างเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเกณฑ์อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ถือว่าผ่านในเกณฑ์นี้นะครับ นะครับคราวนี้พอเราดูนะครับเราจะพบว่าเนื้อเนี่ยมีความหนึกนุ่มนะครับแต่ว่าสีเนี่ย นะครับจะเห็นสีชมพูเรื่อยๆนะครับเต็มไปหมดทั้งองค์เลยนะครับนี่นะครับสีชมพูนะครับส่วนขาวๆเนี่ยครับเป็นกลุ่มผงวิเศษนะครับ เห็นไหมครับเท่ากับว่าองค์นี้นะครับมีการผสมของว่านสบู่เลือดนะครับ แล้วก็ในเนื้อองค์พระนะครับมีทั้งดินสอขาวแล้วก็ดินสอเหลืองนะครับอันนี้เป็นกลุ่มดินสอเหลืองนะครับ หลายคนบอกว่าเหลืองๆเนี่ยเป็นขมิ้นหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ครับเพราะว่าถ้าขมิ้นเนี่ยมาโดนกับปูนปุ๊บเนี่ยจะออกเป็นสีแดงเลยนะครับ แต่ว่าเนื้อข้างในนะครับ ลักษณะนี้คือถ้าเราพบว่าว่านสบู่เลือดเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับเวลาผสมมาแล้วเนี่ยจะออกเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับว่าเป็นทองนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มแร่เหล็กนะครับสักครู่นะครับจะดูไปพร้อมๆกันนี่บริเวณ ข้างๆนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราทำมาตรฐานมาเนี่ยคือสิ่งที่เรามีพบในทุกๆองค์อันนี้เป็นแร่เหล็กนะตัวนี้นะครับ เป็นกลุ่มเหล็กไหลเงินยวงนะครับ นะครับ ส่วนเนื้อนะครับเราจะเห็นได้ว่าเวลาอ่านนี่พบทองนะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่คือทองนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับก็จะมีผงตะไบทองนะครับมีผงถ่านแล้วก็เป็นกลุ่มแร่เหล็กไหลไพดำกลุ่มนี้นะครับที่มีอยู่ในองค์พระนะครับพระกำแพงซุ้มกอนะครับ นะครับแล้วก็มีพบนี่ บริเวณนี้นะครับที่เป็นเนื้อสีน้ำตาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย องค์ประกอบนะครับก็ถือว่าเราเจอส่วนสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งพระองค์นี้เนี่ยเวลาเรามองด้วยกล้องกำลังสูงเนี่ยเราพบว่านะครับเนื้อเนี่ยเป็นเหมือนเนื้อขนมเค้กนะครับจริงๆก็คือเนื้อนุ่ม แต่เวลาเราดูด้วยตาเปล่านะครับเราก็จะมองลักษณะเหมือนกับเป็นเนื้อผง อันนี้คือความเฉพาะนะครับที่ต้องดูทุกตานะครับเนี่ยสำคัญได้เรียนรู้ นี่ก็เป็นแร่เหล็กนะครับ เห็นเป็นก้อนเลยไหมเนี่ย นะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงกลุ่มนี้เนี่ยความพิเศษคือพี่ป้อมใส่ตลอด
อ๋อครับ
ถ้าเป็นเหล็กทั่วไปเนี่ยน่าจะต้องสนิมขึ้นไปแล้ว
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เราก็ถือว่า เป็นแร่หรือเป็นธาตุที่มีความพิเศษละกันนะครับผมใช้มุมนี้ละกัน นะครับ แล้วก็ กลุ่มนี้เนี่ยครับชัดเจนนะครับที่เป็นผงวิเศษนะครับนะครับ ส่วนเนื้อในตรงนี้ที่เห็นนะครับ บางทีเนี่ยเนื้อที่เป็นลักษณะเป็นก้อนเหลืองที่เราพบพบคือขาวออกงาช้างเหลืองนะครับ กลุ่มเนี้ย ส่วนหนึ่งบางทีเป็นกลุ่มเรียกว่าเหมือนกลุ่มเนื้อพระสมเด็จที่แตกหักนะครับ ที่มี การนำมาผสมอยู่ด้วยนะครับ นี่ถอยกลับมาดูนะครับอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ บริเวณนี้นะครับเป็นกลุ่มหินหยกเขียวนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเราก็จะเจอ นะครับ คือพูดง่ายๆเกือบทุกองค์นะครับ เพียงแต่ว่า ในองค์นั้นเนี่ยจะมาแสดงให้เห็นชัดเจนหรือเปล่านะครับ ซึ่งจะถามว่าเป็นหยกหรือเป็นดินหรือเป็นหินเนี่ยตอนนี้ ก็อาจจะบอกไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่ากล้องเนี่ยเราดูแค่ว่าองค์ประกอบมี ซึ่งตรงนี้ถือว่ามีความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าโดยกล้อง สิบ เอ็กซ์ เนี่ยเราก็ดูไม่เจอนะครับ เราไม่เจอนะครับ ส่วนผงแร่เหล็กเนี่ยจริงๆแล้วมีกระจายเต็มองค์นะครับ อยู่ทั้งองค์นะครับ คราวนี้มาดูส่วนอื่นบ้างนะครับ บริเวณหัวเข่านี้เราก็เจอผงตะไบทองนะครับเนี่ยนี่ชัดเจนนะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้เห็นได้ว่าพระนะครับที่อยู่มานานแล้วนะตั้งแต่ก่อน อันนี้ ก่อนผมทำคลิปแน่นอนนะครับ แต่องค์ประกอบที่เราเจอเนี่ยนะครับกลับเป็นองค์ประกอบที่เราทำมาตรฐานแล้วก็พบเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ นี่จะเป็นผงตะไบทอง ซึ่ง ของพี่ป้อมเองก็อาจจะไม่เคยเห็น
ไม่ไม่เห็นครับส่องด้วยกล้อง
ไม่เห็นนะครับ
สิบ เอ็กซ์ ไม่เห็น
สิบ เอ็กซ์ ไม่เจอ แต่ถามว่า สิบ เอ็กซ์ ก็ใช้ได้นะครับ เราเขาเรียกว่าใช้วัดกันคนละอย่าง เอางี้แล้วกันนะครับ องค์นี้ถือว่าองค์ประกอบเยอะนะครับ เนี่ยเราเจอเนี่ยผมให้ดูนะครับแร่เหล็กเนี่ยที่เราจะเจอมันเหมือนเหมือนกันนะครับ อ่าดูนะครับ เห็นไหมครับเป็นก้อนเลยไหมครับเนี่ย
อันนี้ไม่เห็นเลยกล้อง สิบ เอ็กซ์
ไม่เคยเห็นนะครับ
ครับ
บริเวณนี้นะครับ กลุ่มนี้ก็คือ เราบอกไม่ได้นะครับ ว่ายังไงแต่ว่าโอเคในธรรมชาติเนี่ยก็คือ เป็นกลุ่มที่ ไม่เป็นสนิม นะครับ ก็อยู่ในกลุ่มถ้าเกิด แร่เหล็กที่มีความพิเศษต่างๆที่ผ่านมานะครับเขาก็เรียกว่ากลุ่มเหล็กไหลกันนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยตรงนี้ถ้าไปศึกษาในละเอียดก็มีหลากหลายชนิดครับ เนื้อเนี่ยมวลสารเยอะมากนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับนี่นะครับ จริงๆผิวเนี่ยเป็นลักษณะผิวสังขยานะครับ จะเห็นเป็นร่องรอยต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ก็ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ และแร่แร่เหล็กเนี่ยอยู่เยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยพระ ที่เขาเก็บกันมานะครับ ผมให้ดูนะครับเนี่ยอยู่เต็มองค์เลยไหมครับเนี่ย กระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ และเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับนี่เจออยู่นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มพระกำแพงซุ้มกอนะครับ
ครับชัดเจน
นะครับ เห็นเป็นเนื้อเลยนะครับ เนื้อพระ ส่วนแร่เหล็กมีเยอะนะครับ แล้วก็เวลาเราซูมนะครับ พระที่เก่าเนี่ยเนื้อก็จะไม่แตกและเนื้อเนี่ยจะเห็นลักษณะเหมือนขนมเข่งเลย เพียงแต่ว่ามีลักษณะสีชมพูเรื่อยๆปนอยู่นะครับ นี่ก็คือ อ่าในส่วนของว่านสบู่เลือดนะครับที่มีนะครับ ก็ถือว่า มีความสวยงามนะครับ เวลาดูด้วยกล้องกำลังสูงนะครับ เดี๋ยวอีกขั้นหนึ่งนะครับ เราลองไปดูเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ครับ ดูว่า แต่ว่าต้องดูดีๆ เพราะองค์นี้ก็คือมี แร่เหล็กนะครับ กระจายอยู่เต็มองค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะ เวลาเราพิสูจน์เนี่ยเราก็ต้องไปดูในจุดที่ อาจจะอยู่บริเวณอกนะครับ ต้องดูแล้วก็ต้องดูจุดที่นูนด้วยนะครับที่ สัมผัสกับตัวของ เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ เดี๋ยวตรวจดูนะครับมาดู อย่างที่บอกนะครับว่าการใช้เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ ทาง เอช ดี สแกนเนี่ยการทำมาตรฐานนะครับ ค่าทั้งทั้งหมดนะจะเห็นได้ว่ากราฟพลังงานเนี่ยมีเยอะ นะครับ แต่เวลาเราจะทำมันเนี่ยเราจะต้องกรอง นะครับ คือถ้าเราดูหมดทุกมุมถามว่าดูได้ไหมนะครับ เราเราสามารถที่จะตั้งค่าดูได้ทั้งหมดครับ แต่ประเด็นสำคัญคือส่วนที่เราเจอเนี่ยเราต้องการที่ให้มีสัดส่วนที่ชัด เพื่อเทียบกับสัดส่วนของพระสมเด็จที่มีนี่ครับซิลิคอน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแคลเซียม สามสิบเก้า เหล็ก ศูนย์จุดสอง นะครับเหล็ก หนึ่งจุดสี่ ตอนนี้มันอยู่สแกนในช่วงนี้นะครับเพราะเนี่ย ในส่วนนี้นะครับ ก็จะค่อยๆสแกนกันไปนะครับ ทั้งหมด เจ็ด จุดนะครับ เดี๋ยวค่อยดูค่อยดูนะครับ โดยสัดส่วนดังกล่าวเนี่ยจะเป็นสัดส่วนสำคัญนะครับ ที่ เราเนี่ยนะครับ ตัด ธาตุยิบยิบย่อยๆเนี่ย ถ้าเราเราสแกนทั้งหมดจริงๆมันจะเจอเยอะ แต่สิ่งมันคือมันจะไม่สามารถแยกอะไรได้เลยนะครับ ดังนั้นการจะจำแนกได้เนี่ยหมายความว่ามันก็ต้องกรองให้เหลือสัดส่วนที่สำคัญ ต่อไปนะครับเราจะเป็นการสแกนนะครับทั้ง เจ็ด จุดนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ผมก็จะเปิดรวมๆให้ดูนะครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยด้านมุมนะครับเราก็พบซิลิคอน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็แคลเซียม ยี่สิบหก นะครับ เหล็กนะครับหรือ iron มี ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้เป็นการสำคัญนะครับ การเฉลี่ยจุดต่างๆนะครับ เพื่อให้ดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับ ซึ่งพระองค์นี้นะครับเป็นพระเพียงองค์เดียวนะครับที่ นะครับพี่ป้อมนะครับได้สืบทอดมาจากคุณตานะครับ หลวงกิตินันท์นะครับ ก็ได้นำมาให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ค่าที่ได้นะครับหากเป็นพระที่ มี การสร้างนะครับ ตามหลักการ ที่สมเด็จวัดระฆังถูกสร้างแล้วเนี่ยในสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยในสมัยท่านเนี่ยนะครับ ก็จะมี ค่าการตรวจต่างๆเนี่ยในระบบที่เราได้ทำมาตรฐานแล้วเนี่ยนะครับก็จะ เห็นสัดส่วนที่ชัดเจนนะครับโดยสรุป เจ็ด จุดนะครับก็จะมีแคลเซียมอยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซิลิคอน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และมีเหล็กอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ป้อมมากนะครับวันนี้ที่ได้นำพระมาให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสวัสดีครับ